ค่ะ
เข้าไปเอาไม้บอก เมื่อกี้นี่มันแมนเลย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อันนี้เขาก็มา
ค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ FC ลุงพลป้าแตนขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ช่องป้า
ขอบคุณนะคะทั้ง54ท่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะรำขอพรนะคะ FC ท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ จบลงไปแล้วนะ ขอบคุณ 5 ท่านนะคะ 39 ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะแอดนวล
ทำอะไรเนาะ
สวัสดีค่ะแม่ทีนและ FC ทุกท่านค่ะ คุณประสิทธิ์ยินดีต้อนรับสู่ ช่องแม่บุญถินกกอกค่ะ ขอบคุณค่ะแอนนวลจันทร์สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์ เมื่อกี้ต้องขอโทษแอดมิน <laughs> คนเก็บฟืนด้วยนะคะ พี่นวล ไม่ได้ทักทายค่ะ แม่ถินแม่ดา ป้าคำใส งามค่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดู ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ให้ดอกกุหลาบสวยๆ แล้วก็ให้สติกเกอร์หัวใจมา3ดวงนะคะ คุณวินค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สบายดีค่ะ คุณนวล คุณหวานหวานค่ะ คุณวิน สบายดีค่ะแม่ทีน สบายดีค่ะ กดให้แล้วค่ะแม่ทีน สวัสดีค่ะแอด คุณวันชัยนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจันทา คุณวินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจันทนานะคะ คุณหวานหวานนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันชัยนะคะ คุณนายเจแปน
เอาจะล่ำอีกจะเทือทุกประดา ล่ำผู้เดียวเทือนึงเร็ว
ขอบคุณนะคะ 28 ไลค์กับ 5 ท่านที่กำลังชมอยู่
มา
เอาโลด เอาโลด ว่ามันคำแล้ว
เลิกกันขายเลยบ่ จ้าบ่ซิดจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
คนละ200
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ คุณกรเขมราชค่ะ
ได้ค่ะล่ำผู้เดียวกับบ่ได้ย่าน
ขอบคุณค่ะ คุณกรเขมราช ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกรนะคะ สบายดีค่ะ คุณกร คุณกรเขมราช สวัสดีครับ คุณนวลจันทร์นะคะ คุณกรเขมราช สวัสดีครับ คุณวิน คุณนายเจแปน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกรเขมราชนะคะ คุณนายเจแปน ขอบคุณแม่ถิ่นมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกร ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณบุตรดีนะคะ ขอให้ได้ สมหวังดังใจคิดนะคะ แม่ถิ่นก็ ขอพรให้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็ได้แล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ